ค่ะ ชื่อ Yaowarak Phuangmathetsophon ค่ะ ตำแหน่งปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษานะคะ ก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 นับถึงวันนี้ก็เกือบ 3 ปีค่ะ ครบ 17 พฤศจิกายน 2566 ก็ครบ 3 ปีพอดีค่ะ ค่ะสำหรับการเริ่มต้นทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษานะคะ โดยฉันเองก็ศึกษาในส่วนของเอกสารที่เกี่ยวข้อง อันดับแรกเลยก็ไปเปิดดูนะคะ แผนพัฒนาคุณภาพ 3 ปีของโรงเรียน ดูแผนปฏิบัติการประจำปี แล้วก็ดูรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษาที่เรียกว่า SAR แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ดูผลการประเมินภายนอกนะคะ รอบ 3 ซึ่งประเมินเสร็จสิ้นไปตั้งแต่ปี 2558 นะคะ ก็เห็นข้อจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาสนะคะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆ ก็ถือโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คณะครูซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่นี่เนื่องจากว่ามีพี่ๆคณะครูที่เป็นครูอาวุโส เป็นคนในท้องถิ่นหรือว่าเป็นคนบ้านไผ่ใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าด้วยนะคะ ตลอดจนได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานเองก็คือท่านกฤษดายิ่งยืน ตำแหน่งปัจจุบันของท่านก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่นะคะ ท่านเองเป็นผู้บริหารโรงเรียนที่เกษียณราชการด้วยนะคะ จึงทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเข้าใจในบริบทในเรื่องของการบริหารสถานศึกษาก็ต้องขอบคุณท่านเหล่านั้นนะคะที่ให้โอกาส แล้วก็ทำให้ตัวดิฉันเองได้แข็งแกร่ง แล้วก็ถือว่าฝึกงานนะคะในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่เป็นที่แรกค่ะ ค่ะสำหรับค่านิยมองค์กรหรือที่เรียกว่า core value นะคะของที่นี่นะคะพวกเราก็ดูจากจุดแข็งแล้วก็เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ หรือว่าเป็นค่านิยมที่ทำต่อๆกันมานะคะนั่นก็คือไผ่ซึ่งเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ PHAI นะคะอ่านว่าไผ่ซึ่งเราก็เอาตัวย่อนั้นมาทำเป็นค่านิยมองค์กรตัว P ตัวที่ 1 ก็คือ participation นะคะก็คือในเรื่องของความร่วมมือร่วมใจนะคะ คณะครูที่นี่บุคลากรทางการศึกษาที่นี่นะคะแล้วก็ตลอดจนชุมชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนนะคะมีความ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งค่ะสำหรับตัว P ตัวแรกก็คือ participation ร่วมแรงร่วมใจนะคะส่วนตัว H นะคะก็คือ harmony นะคะ harmony ก็คือเรื่องความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันนะคะเป็นหนึ่งเดียวมีเป้าหมายเดียวกันว่ายังไงว่ากันโดยฉันเองประทับใจมากนะคะคณะครูที่นี่นะคะบุคลากรที่นี่ให้ความร่วมมือร่วมใจแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวจริงๆเป็นความ harmony จริงๆนะคะส่วนตัว A นะคะก็คือ activeness ก็คือในเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะ ครูที่นี่นักเรียนที่นี่นะคะ มีความกระตือรือร้นในทุกๆเรื่องนะคะโดยฉันเองก็พยายามที่จะเป็นผู้นำที่มีความเป็น energy คือมีพลังแล้วก็มีความกระตือรือร้นให้เป็นแบบอย่างด้วยเพื่อที่จะได้ไปด้วยกันนะ ค่ะและสำหรับตัวอักษรตัวสุดท้ายในค่านิยมองค์กรของเราก็คือตัว I นะคะมาจากคำว่า innovation หรือว่า innovator นะคะ innovation ก็คือในเรื่องของนวัตกรรมแต่เราจะสร้างบุคลากรที่นี่ให้เป็นนักนวัตกรรมที่เราเรียกว่า innovator นะคะหรือว่านักนวัตกรนั่นเองนะคะนี่ก็คือค่านิยมองค์กรของเรานะคะในส่วนของนวัตกรรมการบริหารที่ตัวดิฉันเองได้คิดค้นแล้วก็เห็นจุดแข็งแล้วก็ได้สวอตหลายๆอย่างแล้วก็เลยนะคะประกอบกับดูจากมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะที่กคศได้กำหนดในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่มีอยู่ 5 ด้านนะคะก็ เอานวัตกรรมที่เราเรียกว่า Task Based Management หรือการบริหารโดยใช้ภาระงานเป็นฐานซึ่งมีอยู่ 5 ด้านหลักๆนะคะนั่นก็คือในด้านของวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการในด้านของการบริหารจัดการสถานศึกษาในด้านของการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในเรื่องของชุมชนและเครือข่ายตลอดจนด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพค่ะ สำหรับ ผลลัพธ์การพัฒนาที่ตัวฉันเองก็มีความภาคภูมิใจนะคะสิ่งแรกเลยก็เรามาดูในบริบททั่วๆไปนะคะปรากฏว่าโรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษาเนี่ยนะคะ อพอดีในช่วงนั้นเกิดอุทกภัยต่อเนื่องกันหลายวันฝนตกหนัก ต่อเนื่องกันหลายวันนะคะก็คือในปี 2562 จึงทำให้ รั้วของโรงเรียนพังทลายลงเสียหายนะคะฉันเองก็เลยมีความคิดว่าก็สอบถามจากคณะครู คณะครูก็บอกว่าของงบประมาณทุกปี แต่ยังไม่ได้รับจัดสรรก็เลยว่าเอ๊ะเราคงต้องได้ช่วยตัวเองแล้วล่ะนะคะ ก็เลยจัดทำโครงการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาที่เราเรียกว่าผ้าป่า ทางการศึกษา โดยเราใช้ชื่อว่าไผ่รวมกอพศรวมใจ 2565 นะคะ ซึ่งก็มีการทอดผ้าป่าการศึกษาในวันที่ 15 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งยอด ในการระดมทรัพยากรในครั้งนี้ก็อยู่ที่ 600,000 กว่านะคะสำหรับการระดมทรัพยากรนะคะดิฉันก็นำมาใช้ประโยชน์ให้ตรงกับวัตถุประสงค์อันดับแรกเลยก็คือสร้างรั้วนะคะ ยังพอมีเงินเหลืออยู่นะคะ ก็นำมาสร้างห้องน้ำสุขาหญิงและสุขาชายนะคะ2หลัง หลังละ 6 ห้องรวมเป็น 12 ห้องเพื่อให้เพียงพอกับการให้บริการกับลูกๆนักเรียนของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ยังพอจะมีส่วนที่จะต้อง นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นก็คือการจ้างครูในสาขาขาดแคลนจำนวน 2 คนนะคะ ก็คือวิชาเอกภาษาไทย และวิชาเอกสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะตลอดการบริหารที่อยู่ที่นี่มีความสุขมากนะคะ ถ้าจะบอกว่ามีอะไรที่จะต้องเสียใจไหม ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าได้ทำตามความตั้งใจจากวันแรกนะคะ ที่ก้าวสู่รั้วผอสมีความตั้งใจอย่างไร มีการปฏิบัติตนในการมาทำงานอย่างไรนะคะ ก็ จนถึงวันนี้ก็ความตั้งใจตรงนั้นก็เต็มที่กับบทบาทหน้าที่ที่ได้รับนะคะสำหรับความภูมิใจนะคะ ล่าสุดเลยนี้ก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ได้สนับสนุนผลที่เกิดกับนักเรียนนะคะ ปรากฏว่านักเรียนของเราก็ได้รับคัดเลือกนะคะ ให้เข้า ฝึกซ้อมเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยประเภทกาบัดดี้หญิงนะคะ ซึ่งอายุน้อยที่สุดนะคะอยู่แค่ม.5 นะคะ ทางสมาคมกาบัดดี้แห่งประเทศไทยก็มีหนังสือนะคะ ขอตัวให้เขาเข้าเก็บตัวทีมชาติไทยนะคะ ซึ่งจะทำการแข่งขันกาบัดดี้ชายหาดที่จังหวัดกระบี่นะคะสำหรับคณะครูนะคะ ก็นำนวัตกรรมที่เราเรียกว่านวัตกรรม PY ที่เป็น S ซึ่งเป็นขั้นตอนการสอนนะคะตามแนวทางการเรียนรู้เชิงรุกที่ว่า Active Learning ทุกคนสอนร้อยละร้อยนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองก็มีโอกาสได้ เข้าเยี่ยมชมให้กำลังใจแล้วก็นิเทศการสอนการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ครบทุกคนร้อยละร้อยนะคะสำหรับผลที่เกิดกับสถานศึกษาเราก็ได้รับการรับรองประเมินคุณภาพภายนอกนะคะ ในรอบที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราได้รับ การรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบนะคะสภานักเรียนแล้วก็ต้นแบบ นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาที่เรียกว่า YC นะคะในระดับเขตพื้นที่แล้วก็ระดับประเทศ นี่ก็คือผลจากการที่ ได้บริหารอยู่ที่นี่เกือบจะ 3 ปีนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่างที่ขอบอกเหมือนเดิมนะคะว่าการไปครั้งนี้ก็พยายามคุยกับ คณะครูนะคะว่าจริงๆแล้วไม่อยากจะจัดงานหรือว่าไม่มีอะไรนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ เพราะว่าการไปครั้งนี้ก็คือเป็นการไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งแต่อย่างใดยังเป็นตำแหน่งเดิมนะคะแต่เป็นการเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะจากที่โรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษาก็จะก้าวสู่โรงเรียนทุ่งศิลป์วิทยาคมนะคะซึ่งก็กลับภูมิลำเนาเดิมค่ะเพราะว่าตัวฉันเองเป็นคนอำเภออุทุมพรพิสัยโดยกำเนิด ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้ย้ายกลับนะคะไปที่โรงเรียนทุ่งศิลป์วิทยาคม ก็อยู่ที่ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษก็ถือว่าเป็นการหวนคืนถิ่นเดิมนะคะจากบ้านเดิมภูมิลำเนาเดิม ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณนะคะลูกๆนักเรียน ขอบคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็เครือข่ายชุมชนนะคะที่ได้ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็เดินทางมาส่งตัวดิฉันเองเพื่อที่จะกลับคืนสู่ภูมิลำเนาเดิม แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมส่งในวันนี้ทุกๆคนค่ะ ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
เกียรติภูมิวัฒนาเรืองนาม ในเมืองงามน้ำจากธานี แหล่งรวมใจ